อันนี้จำเป็นมากเวลามากินอาหารอาหรับ โอ้ ทำเลยละทำเลยได้ กาแฟอาหรับนี่เขาจะกินแบบเป็นสีทองที่นี่เขาจะออกเป็นไม่ไม่ไม่เข้มขนาดนั้นไม่ไม่แรงขนาดนั้น อร่อยมาก คราวหน้าถ้าใครอยากจะให้ไปไงผมอยากไปตุรกีบอกไว้ก่อนเลย แต่เราไม่มีตังค์จะไปต่อ ก็เลยไปนานาที่พวกชาวตะวันออกกลางเขาอยู่กันโอเคคลิปนี้ episode นี้เท่าไหร่ไม่รู้แล้วจำไม่ได้นะครับคลิปล่อนที่นานากับวอลโว่ โอเคเราเริ่มการเดินทางยามหน้าบ้านผมเนี่ยเขาจะดีใจมากว่าพี่อยู่กับพี่มาเป็นสิบปีเนี่ยพี่เปลี่ยนรถแล้วเหรอ ผมก็บอกไม่ใช่เอามาลอง ครับนี่เดี๋ยวผมเอามีมีชาเย็นชาเย็นกาแฟเย็นนั่งกินกัน ครับอ้าว ครับรีบกินเดี๋ยวละลาย เขาเรียกว่ายัดไตโต๊ะครับ รถคันนี้เป็นรถรุ่นท็อปมันแรงที่สุดสี่ร้อยกว่าแรงม้าความแรงไม่ได้พูดถึงแต่ผมไม่ค่อยจะสนใจรถแรงเท่าไหร่ตัวจอกลางเนี่ยมันเป็นของ Google เลยถ้าไม่มีมือถือก็ใช้ได้เลยเหมือนกันมันไม่ต้องใช้ Apple CarPlay หรืออะไรทั้งนั้นข้อเสียนะเธอบอกข้างบนเนี่ยมันร้อนแต่ว่าผมไม่รู้สึกร้อนที่หัวนะติดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่แต่ผมก็โอเคนะร้อนป่ะข้างหลัง
ร้อน
ร้อนเหรอ เออร้อน ตรงเนี้ยมันเป็นเกียร์ อาร์ เอ็น ดี แล้วเวลาจะกดให้ park ก็กดตรงนี้อันนี้น่าจะมีตัวอะไรมา detect ว่าเราหลับหรือไม่หลับขณะขับรถนะครับวอลโว่ผมว่าโอเคอยู่แล้วดีอยู่แล้วใครชอบสไตล์เรียบหรูราคาตอนนี้ดีตอนนี้พิเศษเฉพาะศูนย์นี้เท่านั้นนะครับอา วอลโว่เวิร์นสาขาหัวหมากคลองตันนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปถึงแปดสิบสี่เดือนลองไปดูขอบคุณมากที่ให้ผมมารีวิวอ่ะเมียโทรมาอีกสลามอะลัยกุม โซดาเขาแบบฟิวชั่นอันนี้จำเป็นมากคนไม่อยากอาบน้ำนี่ใช้สองสามวันได้เลย ดูดิหาว่าร้านอยู่ไหน คำมานี่คือร้านที่เราจะมา รีวิวกันวันนี้ว่าดูดิอาหารเขาว่าอร่อยกันเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างตรงนี้นะครับแต่งแบบอลังการเหมือนกันนะครับเฮ้ยอามา เอ้าวันนี้พาโดดเรียนมากิน มากินตรงนี้อีกแล้วนะครับ
Wait a minute.
โอ้โหนี่มานั่งรอเลยนะฮะนี่นะพื้นที่นั่งได้ประมาณสักสิบหกคนได้วันนี้ผมต้องเชิญนักรบลิ้นทองนะฮะ มาช่วยกันชิม
ยินดีฮะ
เคยมาว่าที่นี่
ไม่เคย
ไม่เคยผมก็ไม่เคยมานะ เอกลักษณ์ของของพวกตะวันออกกลางนะเขาจะมี นี่ มีเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
พลาสติก
เด็กๆมาด้วยนะครับอันเนี้ยมีสั่งเฉพาะของโซนเด็กๆเนี่ยจะเป็นโซนเล็กๆนิดหนึ่งโซนแบบนั่งประมาณสัก หกเจ็ด คนได้อันนี้อันนี้อะไรนะอะไรก็คือขนมปังยัดไส้เนื้อนะครับแล้วมีเฟรนช์ฟรายอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งมี mixed grill มาด้วยมีแกะมาให้มีไก่ย่างมาให้ด้วยมูซากาก็คือเอ่อ eggplant ก็คือเอ่อ มะเขือม่วงเอ่อเอามามาทำกรรมกรรมวิธีของเขานะอันนี้ กิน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  Eat นี่ It's good. อันนี้เป็นขนมปังแบบเยเมน อืมรสแป้งไม่เหมือนกันนะแล้วออกไปทางโรตีมากกว่า อันนี้เป็นแป้งที่ยัดไส้เนื้อนะ เรียกว่าอะไรนะ อารายสนะครับ ปกตินี่ภรรยาผมจะชอบอันนี้ อืม อร่อยอาหารส่วนหนึ่งลงมาแล้วแต่เรื่องเรื่องย่างกันไม่ลง เดี๋ยวผมจะให้ดู setup ของอาหารและขนาดหวังว่าคงจะทำให้ให้เราเห็นได้นะ
ตัวนี้น่าจะอร่อย เนี่ยอร่อย อร่อยแน่
ข้าวเนี่ยสำคัญในของของการหุงข้าวนะ อันนี้ข้าวอย่างหนึ่ง อันนี้ข้าวอย่างข้าวห้าอย่างบาร์บีคิวโอเคโอเคบาร์บีคิวมาแล้วมามาแล้วโอเค มาแล้วมาชอละอันนี้จำเป็นมากเวลามากินอาหารอาหรับ ผมชอบชอบกินก็คือพวกย่างทั้งหลาย เนื้อเป็นซี่โครงแกะ มีเป็นไก่ หมักต่างๆ แล้วก็ย่างมีพริก ขอกินแล้ว คุณตาลบอกว่า
นานนานไปหน่อยละ
น้ำไม่
นานไปหน่อยแล้วหนา
อันนี้มันดี้นะครับเหมือนเหมือนที่ร้านเรามันดี้จะเป็นแบบไทยจ๋าอันนี้ original นะครับ บ้า อ่าโอเค อันนี้อันนี้ basic white rice basic ถ้าใครไม่อยากให้มีกลิ่นเอ่อควันอะไรเยอะเนี่ยลองดูดิ หุงดีนะครับ แล้วก็นี่เป็น บาสมาติหมดเลย อันนี้อันนี้อะไรฮะ อ๋อเป็นอ่าซูรูเบียนเป็นข้าวหมกสไตล์ฝั่งเยเมนนะครับ จะมีเครื่องเทศมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมอันนี้จะมีใส่เครื่องเทศมานิดหนึ่ง อืม
อร่อยว่ะ มันกระเดียดไปทางบิรยานีนิดนึงนะ
มันเป็นบิริมันเป็นบิริยานีแต่ว่าไม่เผ็ดเหมือนกับบิริยานีของอินเดียมันจะแรงมาก ส่วนอันนี้ มัดฟูน อันนี้อะไรนะครับ บิริยานีอ่ะ
มักคูนมันคือ
อืมอืม สนุกเพราะมันอร่อยทุกอันนะ
สู้บาร์เรนได้ไหม
มักลูบา เป็นอะไรสีเหลืองคืออะไรฮะ
Yellow.
Turmeric อันนี้เป็นขมิ้นข้าวขมิ้นออกสีเหลืองนะครับ
นั่นไง
ข้าวสีเหลือง ข้าวสีเหลืองนะผมว่ามัน fresh กินมันจะสดชื่นนิดหนึ่งผมว่าโอเคนะ แนะนำนะผมว่ามัน healthy food เขาบอกว่าอาหารเมดิเตอร์เรเนียนอาหารอาหรับพวกนี้เป็นอาหารที่สุขภาพดีสุด แต่ถ้ากินเยอะก็จะเป็นเหมือนผม มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็กินให้พอประมาณนะครับ โอเค อันนี้ฟาซานี่ยังร้อนอยู่นะเนี่ย Everything is very good, chef.
What's that, brother?
ตึกเนี้ยร้านผมจะอยู่ตรงนี้ The Beef Master สาขา นานา นี่คือร้านผม ข้างในเนี่ยจะมี specialty coffee แล้วก็มีร้านน้ำหอม high end อยู่ที่หนึ่ง เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ นี่คือบรรยากาศร้านมาในในมีมีมุมมุมเป็นมุมมุมเป็นข้อๆในคนก็นั่งเป็นส่วนตัวมากนะครับ แล้วก็มีวิวด้านนอก นั่งกินตรงนี้ก็ได้ นั่งกินเบอร์เกอร์หรือสเต็กเนี่ยนั่งมองถนนรถติดข้างนอกเนี่ย The Beef Master เนี่ย มีนี่ก็ให้เลือกที่หน้าตู้นะครับ บอกไว้ก่อน อย่าดูถูกเมนู ไทยๆที่อยู่ในนี้ เพราะเน้นทุกอันนะครับ ต้มยำกุ้งที่เนี่ยโคตรอร่อยนะครับ สเต๊ะไก่เนี่ยต้มยำกุ้งเนี่ยมีที่ เอ็ม เค ที่เดียว เอ้ยไม่ใช่ดิ มีที่ The Beef Master ที่เดียว เอ้ยไม่ใช่อีก The Beef Master เอ็ม บี เค ที่เดียวสเต๊ะไก่แต่ต้มยำกุ้งมีทั้งสองสาขาทั้ง Nana แล้วก็ที่นู่น ร้านเนี้ยนะครับที่หลายๆคนมาได้ติดใจซีมาก็ติดใจสเตฟานมาก็ติดใจเสือร้องไห้ก็มาก็ติดใจนะที่เนี่ยนะครับช่วงตอนกลางวันเนี่ยเราไม่เปิดแล้วกูจะพูดทำไมก็ไม่รู้แต่จะเปิดประมาณ สี่ห้า โมงเย็นจริงๆผมไม่อยากให้คนพลาดเลยคนไทยเนี่ยอย่าคิดว่ามีแค่กะเพรานะผมเนี่ยลองชิมเมนูอื่นลองเข้ามาที่ The Beef Master แล้วชิมเมนูไทยๆเนี่ยมันโดนสุดเมนูพวกนี้อย่าอย่าคิดว่าผมทำแบบช่วยๆนะครับมาลองชิมดูอย่าลืมชิมร้านข้างๆผมเนี่ยเป็นน้ำหอมพรีเมียมที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูตามมาตามผมมานี่ร้านนี้บอกไว้ก่อนไม่ค่อยคนไทยไม่รู้จักสลามอะลัยกุม นี่คือร้าน Dania Perfumes นะครับดูความอลังการของร้านเขานี่น้ำหอมเขาเนี่ยเป็นขวดขวดเต็มไปหมดราคามันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยถามก่อนนะผมถามก่อนว่าไอ้พวกนี้คืออะไรครับ มันเป็นเหมือน
มันมันคือไม้กฤษณาค่ะ
อะไรนะ แล้วมันใช้ยังไงอะไม้พวกนี้
เหมือนเขา burn จากถ่านนะคะ
เบิร์นจากถ่าน
ใช่ แล้วก็มันจะมีกลิ่นออกมาจากไม้
อืม
เขาเรียกว่าเปลือกไม้ค่ะ
เปลือกไม้มาเผา
ใช่
นี่เขาเผาอันนี้คือถ่าน
ใช่
เผา
ค่ะ
นี่เอาไม้วางตรงถ่านอย่างนี้
ใช่ แล้วก็มันจะได้กลิ่นจาก
Put your clothes, na.
แล้วมันจะติดเสื้อ
Smell maybe two three days.
เสื้อ
โอ้มันติดสองสามวันเลย
ใช่
อันนี้คือประเด็นคือถ้าคือถ้าไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมไม่ได้ซัก
ใช่ แครอทเนี่ย
คนไม่อยากอาบน้ำนี่ใช้สองสามวันได้เลยอันนี้นี่นี่ของไทยของไทยของไทย
อันนี้ของไทยค่ะ
นี่ของไทย ของไทยคนไทยไม่รู้ว่ามันทำมันทำอะไรนะเนี่ยเขาใหญ่หายากใช่ไหม
ใช่ ของใหญ่ก็แพง
อย่างนี้สิบเอ็ดกรัมสิบสองกรัมเท่าไหร่
สิบสองกรัม อันนี้สามพัน
สามพันนะเขาใหญ่นะครับทานโทษสามพันนะครับสิบสองกรัมประมาณนี้สิบสองกรัมเนี่ยก็ประมาณ เอ่อโทษนี่นะ ประมาณมือนึงอะหยิบมือนึง
กำกำหนึ่ง
อันไหนแพงสุดครับหมดนี้อ๋อซ่อนเลยต้องซ่อนไว้ใช่ไหมแพงสุดต้องซ่อนไว้ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าไม่ค่อยใช่เพราะว่ามัน
อ๋อนี่แพงสุด
ใช่ค่ะ อันนี้แพงที่สุด
เพราะว่า
ต้นที่มันใหญ่อะมันมีอายุเยอะเก่าไอ้ใช่
อืมเก่าเก่า มันมีเมื่อกี้เนี่ยที่เขาบอกอันนี้คืออูดอูดก็คือไม้กฤษณาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะโอ้ก็คือไม้กฤษณา
อูดที่เขาใช้ทำทำน้ำหอมเนี่ยพอมันใส่น้ำหอมแล้วควันจะเยอะอันนี้เอาไว้ดับกลิ่นแบบคาวในบ้านเวลาทำอาหารกระเทียมกระเทียมเนี่ย
ใช่ อาหาร ใช่
วิ่งรอบครัวทีเดียวจบเลยหายหายหมดอันนี้เขาใหญ่ลองดูเขาใหญ่ดิเดี๋ยวคนไทยอยากจะรู้ว่าไม้จากบ้านเราเนี่ยมันกลิ่นเป็นยังไง
ไทยส่วนมากจะออกกลิ่นหวาน
กลิ่นหวาน
กลิ่นหวานหวาน
อ๋อคนไทย
จะมีเปลือกหวาน
ปากหวานก็ต้องกลิ่นหวานยิ้มหวานใช่ไหมคนไทย
แล้วก็แล้วก็น้ำมันมันจะออกเยอะกว่าของ
ฟุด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 มันจะฟู่เนี่ยเนี่ยน้ำมันเยอะกว่าเมื่อกี้ผมดมจนมึนแล้วเขาเลยเอานี่มาให้เป็นกาแฟเวลาเราจะจะมาทดสอบน้ำหอมเยอะๆเนี่ยให้
เออใช่ใช่มันจะ
อยากกินกาแฟ
โอเคเรามาอยู่กันที่ ร้าน Dubai Specialty Coffee นะครับเจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงในดูไบแล้วเขามาอยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นคนที่แบบในสื่อ Snapchat เนี่ยเขาจะดังมากเขาโพสต์อะไรไปแล้วคนอาหรับจะมากินที่ที่เมืองไทยเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็รู้จักผม อันนี้เขาเรียกว่ารูฮดูไบเป็นเขาเรียกว่าจิตวิญญาณแห่งดูไบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของที่นี่นะน่าสนใจมากต้องลองชิมดู อืม
มีมะนาวด้วย
อืมแล้วก็โซดาเขาบอกฟิวชั่น รากมัน มันเป็นอะเป็นเป็นรสแบบพื้นเมืองของดูไบนะแต่เขามาฟิวชั่นใส่โซดาเข้าไปเพื่อให้ได้กินแล้วก็ได้ มันกินสมัยใหม่หน่อยหนึ่งเอาก่อนแนะนำนี่อาลีนี่เจ้าของร้านนะครับคุณอาลีเขาที่เขา
Salam alaikum.
รู้จักเรามานานแล้วเป็นแฟน The Beef Master แล้วก็มารีวิวให้เราจนชาวอาหรับรู้จักกันทั่วทั้งทั้ง Middle East เลยนะครับเขาเป็นเจ้าของร้านนี้แล้วเขาก็เอาความเป็นอาหรับเอามาให้แนะนำให้คนไทยได้รู้จักผมจะลองกินนะ มีวอลนัทอยู่ข้างในอ่ามันจะนุ่มมากนะครับ อืม มาร้านนี้ไม่เหมือนที่อื่นนะครับร้านกาแฟมีเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ว่ามันต้องมีขนมที่มันโดนด้วยต้องมีขนมที่มีเอกลักษณ์นิดนึงนะครับ ไลลาคาราเมลก็คือนี่คือสูตรของน้องสาวของเขาเองมันเป็นครีมคาราเมลเหมือนเขาบอกคล้ายๆพวกครีมบรูเลหรือว่าอะไรของฝรั่งแต่ว่านี่เป็นดั้งเดิมของเขาเองส่วนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเมนูนี้เขากินในช่วงรอมฎอนนี่คือเขาเรียกว่าไลลาคาราเมล
Layla Caramel.
ให้เกียรติน้องสาวเขาที่อุตส่าห์ให้สูตรมานะครับลองชิมดู โอ้ smooth อืม
โอเคดีเลย เยี่ยม
texture พิเศษนะ texture ไม่ได้ ไม่ได้เหนียวไม่ได้เหนียวหนัก เบาละลาย พอกินไปเหมือนละลายเป็นน้ำเลยแล้วก็ ละมุนมากอันนี้เป็น กาแฟอาหรับต้องกินคู่อินทผลัมเพื่อความหวาน ใครไม่เคยกินกาแฟพวกนี้ผมว่าผมกินงี้ได้เรื่อยๆกว่าเทียบกับกาแฟฝรั่งนะ นี่เทเทนี่ เอาหมดแล้ว
He want more, they have sign, signal. So if you return back like this, he will uh, take it back and he will refill for you. That when you shake, that means finish.
อ๋อ อ๋อเวลาจะขอเติมเนี่ยบางทีแล้วมันเฮ้ยขอหน่อยดิมันดูไม่ค่อยดี คนอยากกินใหม่ก็คือยื่น คนที่ยืนข้างๆนะเขาจะยืนแล้วก็จะคอยเติมตลอดเติมจนหมดปั๊บแล้วก็ไม่อยากเติมแล้วง่ายๆก็คือคนนั้นเขาจะคอยคอยเล็งให้จะเติมเราก็บอกว่า
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
แล้วเวลาเสิร์ฟเนี่ยมารยาทที่ดีเนี่ยเวลาเทเขาจะเทแค่หนึ่งส่วนสามประมาณแค่นี้หนึ่งส่วนสามกระดกง่ายอันเนี้ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นแบบซาอุดีจะเป็นออกเป็นสีเหลืองอันเนี้ยลูกเพนเนี่ยมันจะหนัก
Very familiar.
กว่า
We always have out of Saudi we never had. So this very familiar.
อันนี้จะจะแรงจะแรงมากมันจะ
คาร์ดามอมแรง
แรงเขาจะมันมันจะขม
คล้ายๆที่เราอยู่ในซาอุ
ใช่ใช่ อันนี้เลมอนเยเมนีแล้วแต่สำเนียงถ้าคนไทยเลมอนเยเมนีได้ได้หมดเขาเข้าใจหมดทุกอย่างนะครับแต่ผมจะชิมไม่เคยชิมมาก่อนเขาบอกอันนี้อร่อยมากกลิ่นหอม fresh นะ นี่เขาลุ้นกันเนี่ยผมจะกิน อืมอร่อยมากน้ำมะนาวปกติเขาเป็นมะนาวแล้วเป็นน้ำอันนี้พอมันใส่นมก็มันจะมันเข้าไปด้วยพอมันมันมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่ง เวลามาเนี่ยอย่าพูดมาก พอเย็นไม่ได้ต้องกินร้อนๆเนื้อกระบาบที่เนี่ย นี่เขาเรียกกระบาบเราเรียกกระบาบไปที่มันห่อมันไม่ใช่กระบาบอันนั้นเขาเรียกชวาร์มาอันนี้ไก่ไก่เขาเรียกว่าชิคตาวุกอันนี้เป็นไก่ย่างนะครับเป็นชิ้นนะครับมันจะมีอยู่สามอย่างในนี้ก็จะมีไก่มีขนมปังยัดไส้เนื้อมี lamb chop มีเนื้อปั้นก้อนมีพริกย่างผักย่างนะครับเวลากินเนี่ยกินกับพวกพวกของย่างอย่างเงี้ย มันจะตัดให้มีเผ็ดนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้คือไม้กฤษณา
นับ
extract
ใช่
อ่านะครับเป็นเป็นไม้เนี่ยแต่ว่าเอามาทำเป็นน้ำหอมแล้ว ขายดีด้วยเหรอ ติดผิวหนึ่งวันคือยี่สิบสี่ชั่วโมง
หรือมากกว่าหนึ่งวัน
ถ้าป้ายผ้าเนี่ยป้ายเสื้อเนี่ยสองสามวัน
ใช่
ใช้น้อยครั้งแต่ว่าอยู่ได้นานอ่าไอ้ขวดขวดขวดนี้เท่าไหร่ขวดใหญ่
แปดพัน
แปดพันเขาใช้กันนานแค่ไหนครับ
บางคนปีหนึ่งได้เพราะเขาไม่ได้ใช้ทุกวัน
ปีหนึ่ง ใช่
อย่างอันเนี้ยสิบสิบปีค่ะที่ไหน
ขวดขวดนี้เท่าไหร่ขวด ราคา
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
ใช่
เอาได้น้ำมัน กิโลหนึ่งนะต่อกิโล
หกแสนหกเอารถผมไปเลย โอเค อย่าตกนะอย่าตกอย่าตกอ่ะ
ฝั่งยุโรปเขาแบบฉีดอะไรเงี้ย
แบบฉีดทุกทุกอย่างมันมีแอลกอฮอล์ค่ะ
เออ
มันน้ำหอมมีมีผสม
อันนี้คือผสมอันนี้ของแบรนด์อื่นไม่ใช่ร้านนี้อันนี้มันก็คือใช้ประจำวันพวกนี้ใส่แอลกอฮอล์กลิ่นก็ดีเหมือนกันแต่ว่าจะติดทนไม่นานใส่น้ำหอมแอลกอฮอล์ละหมาดได้นะครับเพราะว่าแอลกอฮอล์ห้ามกินมาชิมอาชีเขาบอก
อันนั้นค่ะสีแดง
เขาบอกสีแดงถ้าชิมเนี่ยละหมาดไม่ได้ <laughs> โอ
เลมอน
้ โอ้โหนี่มันแนว passion fruit หน่อยเหมือนจักรแลฝรั่งเศส เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงนะครับน้ำหอมเนี่ยที่ร้านก็จะมีแบบกลิ่นเป็นหัวเชื้อน้ำหอมฝรั่งเศสที่แล้วแต่เราจะชอบแนว
ใช่
fresh แนวดอกไม้ทั้งหลายก็เถิบขึ้นมาแล้วก็เป็นพวกอูดทั้งหลายเป็นไม้กฤษณาซึ่งก็เป็นน้ำมันจากไม้นะครับก็มีเกรดกลางแล้วก็เกรดสูงเกรดแพงพวกนี้มันแพงเพราะมันเป็นหัวเชื้อ extract แท้ๆจากตัวไม้ฝรั่งเนี่ยเอาอันนี้ไปผสมนู่นผสมนี่แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์เพื่อให้ได้ปริมาณเยอะแล้วก็แพ็คใส่ขวดสวยๆแล้วก็ขายขายแพงด้วยไอเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันแพงกว่าแต่ว่าเราใช้น้อยแล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าของจริงอ่ะอันนี้ต้นตอของตัวตัวน้ำหอมมันมาจากไอ้ไอ้น้ำมันเนี่ยนะครับมันมาจากอันนี้ก่อนไอเอากลับบ้านไปแล้วไปใช้ที่บ้านผมกินหอมทั้งบ้านเลยนะครับโดยเฉพาะคนเลี้ยงแมวเอาควันรอบบ้านเนี่ยกินฉี่แมวหาย
ใช่
ที่นี่อาจจะแพงสำหรับเริ่มต้นนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ดับกลิ่นนะมันมีอีก product หนึ่งที่เขามาให้ผมรีวิวก็คือยี่ห้ออะไรนะ ไมโล หลบลูก โอเค ไมโลอยากเกิดนะครับ มีสินค้าใหม่มาให้ผมลองนะครับ อันเนี้ยเป็นทรายแมวทรายแมวนี่สำคัญมากสำหรับแมวที่เลี้ยงในบ้านเพราะว่าพอเข้ามาในฟาร์มแมวบางบางฟาร์มเนี่ยเข้าไปแล้วแบบ กลิ่นแบบ หน้าหงายมาเลยบ้านตัวเองเข้ามาจากเหนื่อยๆทำทำงานอยากจะกอดแมวตัวเองแล้วกลิ่นฉี่มันเต็มเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันมีอันนี้มาให้ผมลองยี่ห้อ Calil C A L I L อันเนี้ย green tea กับ original กิน original เป็นไงไหนไหนบอกผมหน่อยดิมาดูดิว่ารสดีรสเป็นไง นี่มันรสปาปาเดเล่นี่ ไอ้ทรายแมวนี้ทำจากกากถั่วเหลืองกากถั่วลันเตากากข้าวโพดนะครับเอา waste มาทำให้เป็น product ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนกับเป็นของทางธรรมชาติล้วนๆไมโลจะสาธิตการปัสสาวะให้ดูว่าเวลาฉี่แล้ว คาลิลเนี่ยจะจับก้อนหรือเปล่า ไม่มีฝุ่นฟุ้งเลยนะครับไม่มีเลยโอ้บินมาเลยลูกโอ้โหไมโล มันฉี่ได้สวยอย่างเงี้ยลูกผมจะมาดูดิว่ามันจับก้อนดีหรือเปล่านี่เพิ่งจะฉี่เมื่อกี้นี่เลยนะครับ สะบัดสะบัดสะบัดจับก้อนดีแล้วก็ไม่หล่นมาตามรู พอโดนมันโดนของเปียกปั๊บไอตัวทรายเนี่ยมันกลายเป็นแป้งเพราะมันเป็นกากโปรตีนอยู่แล้วมีอีก
มันคือแป้ง
product หนึ่งของคาลีลก็คือตัวนี้คาลูมันคือเมล็ดที่ใส่ที่ทรายแมวเนี่ยนะครับแล้วก็กลิ่นมันจะหอมมันทำให้ทรายแมวกลิ่นหอมกลิ่น bubble gum มันจะมันจะไม่ได้มันจะไม่ได้หอมแหลมนะมันจะ หอมน่ากินเหมือนหมากฝรั่ง bubble gum นะครับแล้วก็ผสมกับทรายแมวเข้าไปนะครับคลุกคลุกคลุกแล้วก็ให้แมวเราเนี่ยเข้าไปใช้นะครับกลิ่นมันจะ soft ลงมาเยอะนะครับคาลีเราเนี่ยสามารถใส่ในโถส้วมได้นะครับพอใช้อุจจาระปัสสาวะอะไรเสร็จเนี่ยสามารถตักแล้วก็ทิ้งโถส้วมได้เลย flush ได้เลยเรื่อง product ของคาลีและคาลูเนี่ยสามารถซื้อตามแพลตฟอร์มต่างๆได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok แล้วก็มี Lazada มี Shopee นะครับแล้วก็ร้านชั้นนำทั้งหลายที่ขายไอ้พวกของสำหรับแมวเนี่ยนะครับนี่ผมมาป้ายยาโดยเฉพาะเลยนะครับป้ายยาสำหรับคนรักแมวนะเอาเป็นว่ารักแมวอย่าให้บ้านเหม็นนะครับบ้านเหม็นมันไม่ไม่มีความจำเริญเพราะฉะนั้นทำยังไงก็แล้วแต่ไอ้พวกนี้คิดค้นมาเพื่อการไม่ให้บ้านเหม็นนะครับอยู่ในที่โล่งๆพยายามอยู่ในห้องอย่าอยู่ในห้องแอร์ผมจะอยู่ข้างนอกใส่ product product ของพวกนี้ใส่กลิ่นหอมๆเลี้ยงแมวในบ้านมันก็จะมีความสุขนะครับไม่เหม็นสุขได้โดยไม่ต้องเหม็น คาลีล โอเคหมดของคาวทุกคนคราวนี้มา special ของหวาน จริงๆผมจุกมากจริงๆผมต้องผมผมต้องแบบต้องตั้งใจกินของหวานมากนะแต่ว่าเอาเป็นว่าอันเนี้ยไม่มีที่ไหนในเมืองไทยมันเป็นขนมหวานของเยเมนโดยเฉพาะนี่เดือดปุดๆเลย โอเคเริ่มชิมกัน อืมคล้ายๆคล้ายๆเป็นซีเรียลหน่อยหนึ่งมันอาหารซีเรียลนิดนึงอันนี้ผมลองดีก่อน
Cake
อันนี้ชื่นใจไม่เคยผิดหวังกลิ่นเหมือนดอกไม้หอมๆเหมือนเป็นฝอยทองข้างนอกกรอบๆหน่อยเนี่ย เรามากินกันนะครับที่ร้านที่ชื่อว่า Sheba Restaurant วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนี่ยเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงตีสามแล้ววันอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่เที่ยง ถึงตีสาม รอมฎอนเนี่ยที่นี่เขาเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงตีห้าสั่งข้าวซูโฮกินต่อได้เลยร้านเปิดปะมากินที่นี่เลยดีกว่า ซูโฮตาฮัจญุดเสร็จแล้วมาที่นี่เลยข้อมูลนี้อันตรายคุณตาลเขาจะเล็งไว้แล้วเนี่ยเนี่ย
เขาจ้องจะเล่นคุณ
Sheba Restaurant อยู่สุขุมวิทซอยสามข้างหน้าร้านสามารถจอดรถกินให้เวลากินสองชั่วโมงจอดได้สองชั่วโมงใครกินไม่ถึงสองชั่วโมงเนี่ย ก็ได้ พูดไปงั้นแหละนะครับ โอเคผมมาที่ตึก The Rich นะครับที่เมื่อกี้ชมมาจากด้านหน้าเข้ามาข้างในเนี่ยเขาทำห้องละหมาดมาถือว่าโอเคมากนะผมถ่ายให้ดู มี ambience lighting มีอะไรแล้วก็มีพรมพรมนะครับเสร็จแล้วก็มีอาบน้ำละหมาด ฉะนั้นแวะมากินมาซื้อชอบอะไรแถวนี้แล้วก็น้ำหงน้ำหอมชอบอะไรก็ขึ้นมาละหมาดที่นี่ได้ไม่มีปัญหานะครับ เรากำลังเดินมาเพื่อครั้งหนึ่งชีวิตเนี่ยเกิดมาต้องดู หมูเด้งทุกอย่างในเพื่อคอนเทนต์บอกไว้ก่อนอันนี้ไม่ใช่แนวผมบ้าเหอเนี่ยไม่ใช่แนวผมดูสิมินิ หมูเด้ง the small one เจอแล้ว